สาเหตุเกิดจากอะไรเกิดความมโนเนี่ยหนึ่งอนุทิน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษนะเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคคนเดียวที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อนุทินใส่เสื้อเหลืองพร้อมภูมิใจไทยกลางสภาผู้แทนราษฎร นะครับเลือกตั้งวุฒิสภามีแต่คนใส่เสื้อเหลืองในฝั่งของ ฝั่งน้ำเงินเนี่ยมาใส่เสื้อเหลืองกันหมด ก็เลยเกิดความเข้าใจ จากปรากฏการณ์แล้วนำมาวิเคราะห์ ว่านายกคนต่อไปเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษอนุทินชาญวีรกูลจะได้ไฟเขียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการพลิกดีลนะฮะดีลลับดีลใหญ่นะฮะซึ่งก็มีการสร้างกระแสข่าวลือเรื่องของดงดงดินดินเกิดขึ้นอีกแล้ว
หัวหน้าหัวหน้าครับมีมีกระแส คุณไพศาลปั่นว่าหัวหน้าน่าจะเป็นแคนดิเดตนายก
ปั่นกันสนุกเลยแต่คนที่ตายคือผม
ถ้าถ้ากรณี
อืม ไม่รู้ไปปั่นอะไรแล้วมันก็ไม่รู้จักท่านด้วย
ครับ
แล้วก็ข้อเท็จจริงตามที่ท่านพูดก็ไม่ ไม่เคยรู้เรื่อง
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่เคยมีความ กระตือรือร้นอะไรใดๆ ผมทำงานอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ผมก็ ก็ มีมีความตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่รับใช้ นะครับ ประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะสนองนโยบาย ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะมนตรี อยู่แล้วไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนที่จะต้อง เอ่อ ได้ดีได้ดีหรือว่าอะไรไปมากกว่านี้ ทุกวันนี้มีวันนี้ได้ก็ก็ถือว่า ถือว่า มีความพึงพอใจอยู่แล้ว
ยังไอ้ที่ยิ่งไปจับมือกับก้าวไกลนี่ยิ่งไม่มีทางเลยใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งสอง
ยังเป็นเงื่อนไขอยู่
อ่าอ่าอ่า มันมีเงื่อนไข
ครับ
อ่าที่ มันทำให้ วันนี้เกิดรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมานะครับ
คือถ้าเกิดไม่มีเงื่อนไขหนึ่งหนึ่งสองก็สามารถที่จะ
อย่าเพิ่งไปพูดเลย วันนี้เราอยู่ในรัฐบาล นายกเศรษฐาและมีพรรคร่วมรัฐบาลมีเสียงถึงสามร้อยสิบห้าเสียงเนี่ย โอ้โหถ้าเกิด รัฐบาลมีเสถียรภาพขนาดนี้ยังอยู่ไม่ได้นี่ก็อายก็ตายแล้ว
หัวหน้า
นะมันจะไปไม่รู้จะไปตอบประชาชนได้ไง มีสามร้อยสิบห้าเสียงแล้วแล้ว ต้องถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากผมว่าสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะครับ มันต้องอยู่ให้ได้ฮะต้องสมัครสมานสามัคคีกัน
หัวหน้าซีเรียสนะในทางการเมืองเขามองหัวหน้าน่าจะไปถึงนายกแต่ผลโพลนิด้าออกมาหัวหน้ายังอาจจะอยู่ระดับไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยซีเรียส
ผมไม่เคยสนใจเพราะผมบอกแล้วผม ทำงานในหน้าที่ทุกวันนี้ผมอยู่กระทรวงมหาดไทยผมก็ทำงาน เข้ากับข้าราชการได้ดีผมอยู่กระทรวงสาธารณสุขผมก็ทำงาน ผลักดันนโยบายต่างๆได้ดีมันอยู่ที่ เนื้องานทำแล้วถ้าทำด้วยใจ ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความสนุกทำด้วย การยึด เป้าหมาย ของประชาชนเป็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 นเป้าหมายสำคัญนี่ อยู่ไหนก็ได้ วันหนึ่งอาจจะไปอยู่วัฒนธรรมก็ได้ก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่า
แต่ไม่อยากไปใช่ไหม
รู้ได้ไงเออ
ก็อาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะได้โพสต์ข้อความ นะบอกว่าให้จับตามองนะดูอนุทินขึ้นนายกรัฐมนตรีสภาพ ดินใหญ่พลิก และมีท่าทีว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะไม่สามารถประสานหรือเดินคู่ไปกับพรรคเพื่อไทยได้อีกแล้ว ให้จับตาดูเศรษฐาทวีสินจะถูกสอยวันที่สิบกรกฎาคม และดันอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะฮะรัฐมนตรีมหาดไทยนะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนจับมือก้าวไกล ฟื้น ประชาธิปไตย ฟื้นเศรษฐกิจ และความสุจริต ในการปกครองประเทศ ก้าวข้ามความขัดแย้ง นิรโทษกรรมทุกฝ่าย เดินหน้าประเทศไทยในขณะที่อนุทินชาญวีรกูลก็โวยนะฮะ ปั่นกระแสกันสนุกไปเลย นะครับ ก็ที่นครราชสีมาอนุทินชาญวีรกูลนะฮะก็ โวยไพศาลปั่นสนุกกันเลยนะฮะแต่ที่ตายคือผม ยันพอใจบทบาทขณะนี้ ย้ำเงื่อนไขสำคัญเนี่ยก็คือไม่จับมือก้าวไกล โวเสถียรภาพรัฐบาลนั้นปึกสุดในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีดีกว่าสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยซ้ำไป นะครับ อนุทินบอกว่า ในทางการเมืองอนุทินมีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่นิดาโพลล่าสุดฮะ คะแนนนิยมกลับบอกว่าไม่ค่อยดีมีความกังวลหรือไม่นะครับอนุทินก็บอกว่าตนไม่สนใจเพราะที่ผ่านมาทำงานในกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขก็สามารถทำงานกับข้าราชการ และผลักดันนโยบายได้ดีตนคำนึงถึงเนื้องาน และทำด้วยความ สนุกและทำงานยึดเป้าหมายประชาชนเป็นหลัก นะครับซึ่งตนทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้วันหนึ่งอาจจะไปอยู่วัฒนธรรมก็ได้ ก็จะทำให้ดีที่สุดเมื่อถามต่อว่า แต่ไม่อยาก ไปใช่หรือไม่อนุทิน กล่าวว่ารู้ได้อย่างไรนะฮะ เอาล่ะเรื่องของอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับมีการดีลกันไหม ผมเรียนหุ้นส่วนนะ อีกรอบหนึ่งและโปรดฟังอีกครั้ง ไม่เคยมีการดีลกันตั้งแต่ต้น แล้วก็ พอไม่มีการดีลกันแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่เคยมีการดีลกัน การไม่เคยมีการดีลกันนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงมาโดยตลอด ส่วนใคร จะวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเรื่องดีลับ ไม่ดีลับ นะฮะพลิกดีล ไม่พลิกดีลเนี่ย เมื่อดีลไม่มีเกิดขึ้นจริงมันก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ส่วนอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีไหม ถ้าเศรษฐาทวีสิน นะฮะ ชี้ กระทำความผิดกรณีตั้งพิชิตชื่นบาน นะครับถ้าสมมติศาลพิพากษาว่าผิด นะครับเศรษฐาก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง คิวในการจัดตั้งรัฐบาลในสมัยนี้ ก็จะเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทยโดยอนุทินชาญวีรกูลจะเป็นผู้ดำเนินการ ในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าเป็นไปตามครรลองปกติ หากไม่เกิดการยึดอำนาจ นะครับถ้ามีการยึดอำนาจ จบกัน นะนี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้นะ ส่วนมีการตกลงกันระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยม แล้วจะไปจับมือกับก้าวไกล อนุทินก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่มีการจับมือกับก้าวไกลและเงื่อนไขสำคัญคือเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับส่วนที่เหลือเป็นเรื่องอะไรมโนล้วนๆสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดความมโนเนี่ยหนึ่งอนุทิน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษนะเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคคนเดียว ที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อนุทินใส่เสื้อเหลืองพร้อมภูมิใจไทยกลางสภาผู้แทนราษฎร นะครับเลือกตั้งวุฒิสภามีแต่คนใส่เสื้อเหลืองในฝั่งของ ฝั่งน้ำเงินเนี่ยมาใส่เสื้อเหลืองกันหมด ก็เลยเกิดความเข้าใจ จากปรากฏการณ์แล้วนำมาวิเคราะห์ ว่านายกคนต่อไปเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษอนุทินชาญวีรกูลจะได้ไฟเขียวไปรวมกับก้าวไกลเพราะก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ยุบสักทีก็จะสามารถตั้งรัฐบาลได้ ก็เป็นความเชื่อ แต่ความจริง มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน